HR ต้องกลับมาตั้งคำถามแล้วล่ะค่ะว่าองค์กรของเราเนี่ยต้องจ้างคนเยอะขนาดนี้ไหม องค์กรของเราเนี่ย lean หรือยัง Physical Office จำเป็นไหม Freelance ล่ะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของพนักงานในองค์กรเราได้ไหม คงต้องเป็น step change อันใหญ่มาเลยนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ อย่างมันเปลี่ยนมาก เราจะได้ยินคำพูดกันเยอะตอนนี้เรื่องของ new norm สิ่งที่เคยเป็นปกติมาแล้วมันมีความปกติแบบใหม่ขึ้น มี flexible working hour นะคะ แล้วมี work from home นะคะ สิ่งเหล่านี้เคยมีมาตลอดเลย เพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้เป็นถึงจุดที่มีแรงกดดันที่ทำให้ต้องไปทางนี้กัน 100% หลาย ๆ องค์กรจะตั้งคำถามว่า productivity จะได้ไหม discipline มีไหม คนไปทำงานที่บ้านแล้วทำเหล่านี้ได้ไหม ก็เป็นคำถามที่ HR ต้องเข้าไปคิดแล้วล่ะว่าเรามี policy มี framework มีหลักการอะไรที่ทำให้ flexible working hour flexible working from home เนี่ยเข้ามาเป็นเรื่องปกติของการทำงานในบริษัท HR ต้องกลับมาทบทวนดูนะคะว่าจำเป็นไหมว่าทุกตำแหน่งในองค์กรเนี่ยต้องเป็น full time equivalent หมดเลย หรือว่าเราสามารถมอง opportunity อื่น ๆ ได้ การเข้าสู่โลกของ gig economy นะคะที่มี freelancer เยอะแยะที่เขาพร้อมอยากทำงานเพียงช่วงระยะเวลาสั้น ๆ แล้วก็มี skill set ที่เหมาะสมกับงานบางอย่างที่เราต้องการ Physical Office ก็เหมือนกันว่ามีใครบางคนที่ไม่จำเป็นต้องมาทำงานในออฟฟิศได้ไหม แล้ว Physical Office ที่เรามีอยู่เนี่ยมันสามารถตอบโจทย์กับ Social Distancing Concept ที่เราอยากจะวางไว้ในช่วงหลังโรคระบาดนี้หรือเปล่า แล้วก็ขอดึงคำพูดของ Adecco CEO Group นะคะ ข้อที่ 1 คือเรื่องของ People First บุคลากรในองค์กรของเราเนี่ยจะต้องอยู่อย่างปลอดภัย และมีความเป็นอยู่ที่ดี เพื่อที่เราจะได้ไปกันต่อให้ได้ ส่วนเรื่องที่ 2 นี่คือ be there for your clients ลูกค้าเลือกเราเป็นพันธมิตร เพราะฉะนั้นในเวลานี้เนี่ยเราจะต้องเป็นพันธมิตรที่ช่วยกันกับลูกค้าให้ก้าวข้ามผ่านความยากลำบากอันนี้เพื่อจะไปต่อด้วยกันได้ ส่วนเรื่องที่ 3 คือเรื่อง don't waste a crisis เราต้องรับมือกับ crisis ให้ได้ แต่เราก็ต้องไม่ลืมมองหรือก้าวข้ามผ่านโอกาสที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เป็น crisis นี้นะคะ เพราะว่าทุกวิกฤตย่อมมีโอกาสหาให้เจอแล้วก็จะไปต่อกันได้ในอนาคตค่ะ ข้อ 1 เลยนะคะ ต้องปรับระบบการสรรหาให้คล่องตัวให้มัน agile มากขึ้น เคยคิดไว้ว่าต้องมี 1 2 3 4 5 step ในเวลานี้อาจจะต้องเหลือ 1 3 5 แต่ได้ outcome เหมือนกัน เรื่องที่ 2 นะคะ คือการสร้าง personalized candidate experience นะคะ เราจะทำยังไงให้องค์กรของเราเนี่ยสร้างประสบการณ์ที่ดีน่าจดจำให้กับผู้สมัครงานขององค์กรเรา touch point ต่างๆ ในกระบวนการสรรหาของเราว่ามันได้ทำไว้แบบมีคอนเทนต์ที่เหมาะสมไหมนะคะทำให้ candidate รู้จักองค์กรเราได้ดีไหม ส่วนข้อที่3เนี่ย HR ต้องรู้จักกับเครื่องมือที่เป็น digital tool ต่างๆนะคะมาปรับใช้ในกระบวนการของตัวเอง วันนี้นะคะ digital technology ช่วยให้เรามี virtual recruitment process ที่ดีขึ้น มาทำให้การ interview เนี่ยมันเห็นทุกอย่างครบ รวมถึงเรื่องของ digital tool ใหม่ๆ อย่างเช่น chatbot เพื่อเราจะได้ไม่หลุด candidate คนไหนที่เข้ามาหาเรา เขาจะยังอยู่ในกระบวนการของเราต่อไป เพราะมีคนที่คอย respond เขาอยู่เป็นต้นนะคะ HR ต้อง analyze talent skill gap นะคะ หาให้เจอระหว่าง skill ที่ talent มีมากับ skill ที่จำเป็นต้องมีในโลกของการที่เข้าสู่ new normal เพื่อจะพัฒนาเขาให้ไปต่อให้ได้ค่ะ HR เนี่ยเป็นคนสำคัญมากในองค์กรนะคะ เพราะว่าต้องรับนโยบายซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกมากนะคะ จากผู้บริหารขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องฟัง bottom up ขึ้นไป ไปสื่อสารไปยังผู้บริหารได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย HR เองต้องดึง competency 4-5 ตัวเหล่านี้ขึ้นมาในเวลานี้นะคะ ตัวแรกคือ resilience นะคะ รับมือให้ได้กับวิกฤตต่างๆ แล้วก็พร้อมที่จะกลับไปสู่จุดเดิมให้ได้นะคะ เหมือนลูกบอลนะคะ ที่เด้งกลับมาได้เร็ว เรื่องที่ 2 เนื่องจากต้องดีลกับคนเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย EQ ต้องดีดีมาก คือมีความฉลาดทางอารมณ์เนี่ยต้องสูงนะคะ ต้องเข้าใจตัวเองก่อนที่จะไปรับมือกับความต้องการหรืออารมณ์ของคนรอบตัวที่เขาดิวด้วยนะคะ ส่วนเรื่องที่3เนี่ยต้องมีการปรับตัวเก่ง ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นเรื่องของ adaptability เรื่องที่4นะคะ collaboration ต้องมาเลย เราจะสื่อสารอย่างไรที่ทำให้คนทั้งองค์กรเข้าใจนะคะ แล้วก็ทำงานกับผู้คนที่มีหลาย ๆ ประเภทเนี่ยได้ดีที่สุด เรื่องสุดท้ายนะคะ คือเรื่องของ time management เนี่ยมันเป็นการสร้างวัฒนธรรมองค์กรให้รู้จักการทำงานแบบบริหารเวลาของตัวเองได้ บรรลุเป้าหมายได้ ก็เริ่มมาใช้กับตัวเองก่อนที่จะ apply ไปให้คนอื่นใช้ให้ได้ค่ะ